สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับก็มาพบกับช่องเส้นทางของตัวเลขเนาะครับเนาะ ก็มาตามสัญญาเนาะครับตามนัดเนาะครับกับสูตรหลักร้อยเนาะครับเนาะ3ตัวมา1ตัวเนาะครับเนาะสำหรับสูตรหลักร้อยเนาะครับของหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของงวดมื้อวันที่26เนาะครับ26กันยายน2565กะมาตามตัวนะครับกับสถิตินะครับนะกับสูตรหลักร้อยเนาะครับ ก การคำนวณนะครับ กะ ผมจะคำนวณย้อนหลังนะครับ จากมาหาปัจจุบันเนาะครับเนาะของงวดตั้งแต่มื้อวันที่14กันยายนเนาะครับเนาะผมจะคำนวณมาหาปัจจุบันเนาะครับ กะสีนำรางวัลเนาะครับเนาะทั้งหมดเนาะครับ6ตัวมาตั้งไว้เนาะครับเนาะกะสิแบ่งมาลอยมาไล่เนาะครับเนาะ กะสำหรับงวด14กันยายนเนาะครับเนาะกะจะมาออกของ16กันยายนเนาะครับกะมาทำตาม สูตรเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับจะมี ปากกาสีแดงเนาะครับเนาะปากกาสีแดงกับปากกาสีน้ำเงินเนาะครับเนาะจะนำมา ไว้คนละฝั่งเนาะครับเพื่อจะมาหาสูตรผลลัพธ์เนาะครับ กะผม จะนำหลัก หมื่นเนาะครับนำหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยเนาะครับเนาะมาตั้งไว้อีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะมาตั้งไว้สำหรับสูตรเนาะครับแล้วหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยเนาะครับตั้งไว้อีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ กะ เฮากะมาบวกเนาะครับเนาะบวกร้อยมาไล่ลงมาผลลัพธ์ก็จะได้ตามนี้เนาะครับเนาะเพื่อเป็นบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับ ผมก็จะเอาแค่ผลลัพธ์นี้เนาะมาบวกกันบวกกันได้9แล้วก็บวก1แต้มเนาะครับ2เทื่อ1กับ8ได้9เนาะครับเนาะ แล้วก็ผลลัพธ์เป็น9เฮาก็มาบวก1 9บวก1ได้0 0บวก1ได้1นะครับก็เรียงลงมาแค่เฮาก็มาเบิ่งว่าหลักร้อยของงวดมื้อวันที่16เนาะครับ16กันยา มีบ่ครับ1เนาะครับก็เข้า1เนาะครับสำหรับหลักร้อย1เนาะครับหลักร้อยตัวนี้มันจะเป็นหลักหน่วยของเลขล่างเนาะครับเนาะหรือว่าทุกท่านจะนำไปจับเป็นเลขล่างก็ได้เนาะครับ มาตามต่อครับงวดมื้อวันที่16กันยายนนะครับจะมาออกของงวดมื้อวันที่19เนาะครับเนาะ ก็ตามนี้แล้วครับตามสูตรเนาะครับเนาะอันนี้ก็ อาจจะเฮ็ดตัวใหญ่โพดเนาะครับเนาะมันเลยลงมาก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็นำหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยเนาะครับเนาะมาตั้งไว้ตัวนี้แล้วก็นำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะครับตั้งอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะเฮาก็บวกร้อยมาไล่ลงมาเนาะครับเนาะก็ได้ผลลัพธ์ตามนี้เนาะครับ5บวก1เป็น6เนาะครับเนาะได้6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8เนาะครับเฮาก็มาเบิ่งว่า19กันยามีบ่ครับ6 7 8เข้า7เนาะครับเนาะ เข้า7ก็ทำเหมือนเดิมเนาะครับทำลงมา19เนาะครับ งวดมื้อวันที่19กันยาจะมาออกของงวดมื้อวันที่ นะครับ 19 กันยาจะมาออกของ 21 เนาะครับเนาะ 21 กันยาเนาะครับเนาะ กะมาเบิ่งตามต่อเนาะครับกะนำคือเก่าครับตามนี้เนาะตามสูตรเนาะผลลัพธ์ได้ 6 กับ 1 1 บวก 6 ได้ 7 เนาะครับ 7 8 9 เนาะครับเนาะ กะมาเบิ่งของงวดมือวันที่ 21 มีบ่ครับ 7 8 9 ครับเข้า 8 เนาะครับเนาะเข้า 8 ตามตัวเนาะครับตามตัวของงวดมือวันที่23เนาะครับเฮามาคำนวณพร้อมๆกันเนาะครับเนาะจะมาออกของมือนี้แหละครับมือวันที่ 26 กันยาเนาะครับเนาะสำหรับหลักร้อยเนาะครับเนาะมาคำนวณตามกันเนาะครับนี่ ตามสูตรผมจะนำ หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยเนาะครับเนาะ ตั้งไว้ฝั่งนี้แล้วก็เอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะครับตั้งอีกฝั่งหนึ่งบวกมาไล่ลงมาครับ บวกมาไล่เนาะครับเนาะ8 8บวก2ได้10เนาะครับเอา0เนาะครับเนาะแล้วก็2บวก2ได้4แล้วก็บวกลงมาลอยมาไล่4บวก0ได้4เนาะครับเนาะ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้6บวก2เป็น8เนาะครับเนาะ6บวก2เป็น8 8บวก8เป็น16เอาแค่เลข6เนาะครับเนาะ ได้ผลลัพธ์ทั้งสองฝั่งนำมาบวกกันเนาะครับพี่น้องครับได้0นะครับแล้วก็บวก1นะครับได้1แล้วก็บวก1ได้2เนาะครับ ส่วนผลลัพธ์จะได้012เนาะครับสำหรับหลักร้อยงวดมือวันที่26รอผลเนาะครับรอผลว่าจะออกบ่ เลขสิเข้าบ่เนาะครับเนาะสิหลุดบ่หรือสิมาแล้วก็ตามต่อเนาะครับเนาะ สำหรับ จากที่ผม มักเนาะครับเนาะผมคิดว่า0เนาะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเนาะครับเนาะผู้ใดมักก็นำไปจับหรือจะนำไปจับ ทั้ง3ตัวก็ได้เนาะครับไปจับกับหลักหน่วยหลักสิบที่เฮาคำนวณกันมาเนาะครับเนาะ ก็แยกจุดออกมาอันนี้ก็ เป็นเพียงสูตรการคำนวณเนาะครับเนาะ หาสถิติของตัวเลขเนาะครับเนาะตัวเลขมีเขามีหลุดเด้อครับเด้อก็นำไปวิเคราะห์พิจารณากันเบิ่งสำหรับหลักร้อยเนาะครับเนาะงวดมื้อวันที่26 กันยายนก็คือมื้อนี้เนาะครับวันจันทร์เนาะครับเนาะ ก็ผู้ใดที่เขามารับชมคลิปใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะครับเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปที่ผมลงให้เนาะครับ จะได้3ตัวเนาะครับเนาะ012เนาะครับเนาะก็มาตามตัวของงวด เมื่อวันที่26เนาะครับสำหรับหลักร้อยเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ